สวัสดีครับเจได
สวัสดีค่ะพี่ได้
วันนี้เจไดจะพามาเที่ยวร้านกาแฟชื่ออะไรครับ
แอน
อเมทิสอ่า นี่ อยู่ที่ ศรีสัชนาลัยที่สุโขทัยนั่นเอง เป็นยังไงบ้างพาไปดูหน่อยครับ นี่บรรยากาศโดยรอบๆ สวยสุดๆ มีน้ำพุด้วยนะ โอ้แล้วมีอะไรอยู่ในนั้นนะ อ๋อ นู่นมันมีรังนกเลย โอ้ข้างในมีเต็นท์ด้วยอ่ะ โอ้ จะได้ยืนอยู่ตรงนี้ก่อนสิครับเนี่ยยืนตรงกลางสีม่วงเนี่ยลูก โอเคยืนตรงนี้นะ กอดอกเลยครับ เออกลางแขนเมื่อกี้ดีกว่า กลางแขนโอเค อ่า แม่ถ่ายรูปไปให้แล้วเดินเดินต่อเลยครับผม
ใช่
โอ้โห นี่เขาเรียกอะไรดอกหญ้าแล้วก็ดอกอะไรเนี่ยสีดอกเบญจมาศเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็มีบ่อทำเป็นลำธาร โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ อากาศกำลังดีเลยเนาะเจไดเนาะ ขออีกรูปสิครับ โอ้โห พาไปดูเลยพาไปดูเลยมีอะไรบ้างอู้นู่นไงอะรถอะที่พ่อจะพาขี่อะ นู่นนู่นสกูตเตอร์หรือเปล่า นู่นนู่นเดี๋ยวพ่อจะพาขี่ ไปะโอ้มีกังหันน้ำด้วยนะ ไปเลยไปเลยเดินไปเลย เดินไปเลย พาไปเที่ยวหน่อย โอ้พ่อไปนู่นแล้วจะได้ ว้าว
เข้าไปไกลมากอ่ะ
อืม ไปไหนต่อครับ
ไม่ใครอยู่ไม่ใครอยู่
ไปไหนต่อครับ นู่นพ่อไปนู่นแล้ว อ่ะ
จะไปนี่
ไปเดินต่อเดินต่อครับ เดินไปเลยไปเลยเดินไปเลยครับผม อ๋อพามาชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เจไดพามารีวิวร้านอาหารเอ้ยไม่ใช่ ก็มีอาหารด้วยมีอาหารด้วย มี ชื่อคาเฟ่อเมทิสศรีสัชนาลัยมีทั้งกาแฟแล้วก็มีอาหารด้วยนะแต่ว่าเราพอพอมาถึงปุ๊บเราเราก็โดนดัก ดักด้วย บรรยากาศต่างๆอ่ะไปยืนเลยครับเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ครับ อ่ะรีวิวไปด้วยแล้วก็ ถ่ายรูปให้เจไดไปด้วยเลยเนาะอ้าวใส่แว่นตาด้วยโอเค โอ้โหท่าเขาเยี่ยมมากครับ แม่อยากให้ถ่ายตรงกังหันด้วยนะครับ อะไรนะคะเออเนี่ยคันนี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้พ่อ ให้เจไดนั่งด้วยเจไดอยากอยากถ่ายตรงกังหัน เจไดยืนตรงนี้อ่ะยืน โอเค โอเคนะ หนึ่งสอง กอดอกหน่อย อ้าว ไอด้วย <laughs> ไป เห็นไหมครับ เออ เขาเรียกกังหันน้ำครับ เดินต่อไปเลยครับ โอ้โห กว้างขวางมากๆอ่ะ สวยจริงๆเลย มีเต็นท์ด้วย ใช่ เมื่อกี้แม่ก็เห็นว่ามีเต็นท์ อืม เหรอ ฝั่งนี้ไม่มีน้ำเลย ฝั่งนี้มีน้ำ อืม หมดหรือยังครับ ทางตันแล้วมั้ง เดี๋ยวให้พ่อพาไปขี่สกูตเตอร์ดีกว่า ไปไปหาพ่อกัน อ้าว แล้วเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวต่อที่ร้านกาแฟและร้านอาหารนะครับ ตอนนี้จะ พาเจไดเดินกลับไป หาพ่อพาไปขี่สกูตเตอร์กันครับผม บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บาย สวัสดีครับ